กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้กลับมาพบเจอกันนะ ก็ไม่ได้ไลฟ์ผ่านทาง Facebook มาหลายวันนะครับ พอดีเพิ่งจัดรายการเสร็จก็จะมาอัปเดตกันสักหน่อย เพราะว่าต้องอดใจรอกันอีกนิด อดใจรอกันอีกเฮือกหนึ่งนะ เพราะว่ามีโอกาสไปพบเจอกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวบ้านนะครับ ตอนนี้การทำมาหากิน การค้าการขายฝืดเคืองอย่างหนักเลยนะครับ ทั้งชาวบ้านที่จะได้ใช้จ่ายเงิน ทั้งพ่อค้าแม่ค้านะ เชื่อว่าการอนุมัติเงินหมื่นที่กำลังจะเข้าไปในอีก 2 วันข้างหน้าครับ ก็คือวันพุธที่ 25 กันยายนเป็นต้นไปนะครับ น่าจะทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนลืมตาอ้าปากได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะ ณ ขณะนี้เนี่ยเท่าที่ผมไปสัมผัสชีวิตของประชาชนหลายท่านนะครับ เงินสดฝืดเคืองแบบสุดๆ นะครับ ทั้งในฐานะคนจ่ายอะ แล้วก็ในฐานะคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า ทำไมมันหนักขนาดนี้นะ มันหนักขนาดนี้ได้อย่างไรเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่าโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยจะเดินทางมาจนถึงตรงนี้นะครับ คือบังเอิญว่าผมเนี่ยเป็นคนใกล้ชิดกับชาวบ้าน พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยตลอดเวลา พรรคพวกเพื่อนฝูง ผมก็จะเป็นบรรดาชาวบ้าน พ่อค้าแม่ค้าเยอะนะ ก็มีโอกาสได้พูดคุยนะ ได้สอบถามกันแบบข้อมูลข้อเท็จจริงนะ เพราะฉะนั้นวันที่ 25 กันยายนนะครับ กลุ่มผู้พิการนะ เหมือนเดิมนะ กลุ่มผู้พิการแล้วก็กลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข 0 ก็จะได้ก่อนนะฮะ หลังจากนั้นก็เป็นคิววันที่ 26 27 นะ 28 29 เสาร์อาทิตย์เนี่ยหยุด แล้วก็ไปโอนอีกทีวันที่ 30 กันยายนนะ ยังคงยืนยันตามนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นหากคุณผู้ชมชื่นชอบการนำเสนอข่าวแบบนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แจ้งข่าวออกไปด้วย ว่าเงินจะเข้าแล้วนะ อีก 2 วันเองคุณผู้ชม อดใจอีกเฮือกหนึ่งนะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้เอาผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ยังไม่ได้ไปเปิดบัญชีแล้วก็ผูกพร้อมเพย์นะครับ ท่านก็รีบไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะ แต่ถ้าท่านไม่ดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วเกิดปัญหาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีวงรอบโอนให้นะ ทั้งเดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน และให้โอกาสครั้งสุดท้ายไปจนถึงเดือนธันวาคมนะครับ แต่ไปทำอะไรก็รีบทำนะ รีบทำซะ เพราะว่าตอนนี้เงินหมื่นเนี่ยผมเชื่อว่า รอคอยกันใจแทบขาด นะหลายคนเป็นแบบนั้นผมก็เข้าใจนะครับเพราะว่าสัมผัสกับชีวิตวิถีชีวิตคืออาจจะเห็นผมเป็นนักข่าวนะเป็นผู้ประกาศข่าวอยู่หน้าจอโทรทัศน์อย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ตัวตนผมจริงๆเนี่ยคือเด็กบ้านนอกนะแล้วก็เป็นชาวบ้าน นะ พรรคพวกเพื่อนฝูงผมในส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านหมดเลยนะฮะแล้วก็เป็น ชอบคบค้าสมาคมกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะเพราะได้มีโอกาสมันคุยเพราะได้โอกาสคุยข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับผมก็เลยจะเข้าใจนะเข้าใจแล้วก็ รับรู้ ถึง จิตใจแล้วก็ความต้องการที่แท้จริงนะ ต้องดูพ่อค้าแม่ค้าเป็นคนไทยหรือว่าต่างด้าวด้วยใช่ครับทุกวันนี้ก็ คือไม่รู้จะพูดยังไงละพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยถูกต่างด้าวเนี่ยนะครับเข้ามาทำมาหากินแย่งอาชีพกันเนี่ยเป็นล่ำเป็นสันนะ เข้ามากอบโกย นะเงินทองของพ่อแม่พี่น้องอาชีพเอาอย่างนี้แล้วกัน แย่งอาชีพแล้วก็กอบโกยนะ24 กันยายนหลังเที่ยงคืนเงินก็น่าจะทยอยโอนเข้าแล้วใช่ครับก็คือเข้าวันที่5นั่นแหละนะเข้าวันที่25เพราะปกติลักษณะทั่วไปของกรมบัญชีกลางเวลาเขาโอนเงินเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็เข้าตอนดึกๆอะนะกรมบัญชีกลางเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเขา คนชราได้ไหมครับคนชรายังไม่ได้นะครับ นะคือเขาไม่ได้นับเกณฑ์ว่าเป็นคนชราหรือไม่คนชราเขานับเกณฑ์ว่าท่านเนี่ย เป็นอยู่ในกลุ่มคนพิการไหม เขานับเกณฑ์ว่าท่านเนี่ยอยู่ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่นะส่วนกลุ่มอื่นๆเนี่ยก็รอคอยไปก่อนนะรอคอยไปอย่างไร้จุดหมาย นะ ขนาดอีก2 วันเรายังไม่แน่ใจเลยเฮ้ยคุณผู้ชม2 วันนี้เงินมันต้องเข้าแล้วถ้าเงินยังไม่เข้าอีกเนี่ยนะ รัฐบาลก็ เละ นะครับมันไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเงินมันมีแล้วไงครับนะแต่ถ้าเงินไม่มีกรมบัญชีกลาง ปลัดกระทรวงการคลังที่ดูแลกรมบัญชีกลางในฐานะที่เป็นหน่วยงานโอนเงินเนี่ยนะครับเขาออกมา confirm แล้วว่าเขาจะโอนให้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หายห่วงนะผม YuKhon ก็ เข้าใจความคิดแล้วก็ความรู้สึกก็เลยต้องรีบเอามายืนยันให้กับคุณผู้ชมได้เอารับทราบนะฮะเจอกันสั้นๆเป็นข่าวสารหากช่วงท้ายนะครับคุณผู้ชมชื่นชอบผมนะก็สามารถอุดหนุนแหนม YuKhon ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นสินค้าชุมชนของแท้ของดีของชุมชน 100% และที่สำคัญ
สุดยอดแหนม YuKhon ชุดละ150 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับนี่การันตีความอร่อยนะครับขายมา 3-4 ปีนะครับคุณผู้ชมชื่นชอบเป็นอย่างมากปัจจุบันนี้เรากำลังซุ่มนะครับทำโรงงานขนาดย่อมๆนะครับเพื่อยกระดับคุณภาพแหนมขึ้นไปอีกนะครับ1ชุดมี10 ชิ้นอร่อยมากของดีมากคุณผู้ชมหลายท่านชื่นชมมาเป็นแหนมหรือว่าจีนส้มสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับเนื้อหมูหนังหมูพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับของชุมชนของท้องถิ่นนะครับที่เรากล้าการันตีนะครับอร่อยแท้แน่นอนนะครับมีคุณผู้ชมเนี่ยเป็น FC แล้วนะครับสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องใครไม่เคยทานเนี่ยลองทานดูนะครับสดใหม่ผลิตสดใหม่ อร่อยมากคุณผู้ชมครับ อยากให้ลองกินกันจริงๆ นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงนะครับ เพราะมันสุดยอดจริงๆ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจ สนใจเข้ามานะครับ เป็นจิ๊นส้มทำสดใหม่อร่อยแน่ ผมการันตีว่าอร่อยที่สุดตั้งแต่ผมเคยกินมานะครับ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจ สนใจเข้ามา อย่าลืมครับ หรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยครับ